การ์ตูนมายคราฟโปเกมอนโก ตอนโปเกมอนในตำนานให้เสียงภาษาไทยโดย NongNa เองครับ ไหนบอกว่ามีโปเกมอนในตำนานอยู่แถวนี้ยังไงล่ะไม่เห็นจะมีเลยนะมีแต่ตัวปลาอยู่ทั้งนั้นเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยเอ้ยโดนแถวบ้านหลอกอีกแล้วสิแต่คงไม่เป็นไรหรอกเราไม่ยอมแพ้หรอกนะเราจะต้องหาไปเรื่อยๆเผื่ออาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ใครจะไปรู้สู้ๆเฮ้ย
โอ้โหเช้าเร็วจังเลยนะเนี่ยแม่หาแอปเปิลกินดีกว่านะเฮ้ย ย่าฮึบ ฮ่าฮ่าเป็นไงฉันกระโดดเก่งขึ้นนะเนี่ยสุดยอดไปเลย
ก่อนที่เราจะไปหาโปเกมอนเนี่ยเราไปหาของกินมากินก่อนดีกว่านะรู้สึกเริ่มหิวแล้ว เออนั่นมัน เจ้าหมูน้อยนี่นะว้าวเสร็จแล้วล่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมูน้อยหยุดก่อน
ฮะใครเรียกเราน่ะฮะนั่นมันมนุษย์นี่นามีอะไรเหรอครับมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าฮะ
ฮ่าฮ่ามันต้องมีอยู่แล้วสิมาเป็นอาหารของข้าซะโดยดีเจ้าหมูน้อยเอาล่ะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเถอะเจ้าหมูน้อยฉันจะจับแกไปปิ้งย่างให้มันอร่อยหอมหวานไปเลย <laughs> เอาล่ะไปเลยซอมบี้คุงฉันเลือกนาย <laughs> ผมซอมบี้คุงเองครับสวัสดี
อ่าสวัสดีครับผมหมูน้อยนะครับ
ส่วนฉันคือซาโตชิยังไงล่ะจัดการไปเลยเจ้าซอมบี้คุง <laughs> ฮ่าฮ่าได้เลยครับผมมาเป็นอาหารให้พวกเราซะโดยดีซะเจ้าหมูน้อยอย่าหนีไปไหนอย่าหนีนะ
ไม่นะ เฮ้ย อย่าทำเรา เฮ้ยช่วยด้วย
มานี่หยุดก่อนหยุดให้เป็นอาหารซะโดยดี
ใครก็ได้ช่วยเราที อ่า
หยุดเดี๋ยวนี้
อ่าทางตันแย่แล้วสิ
ฮ่าฮ่าทางตันแล้วสินะ
เฮ้ย
หนีไม่รอดหรอก
ไม่นะอย่า
มาเป็นอาหารให้พวกข้าซะโดยดีเจ้าหมูน้อยฮ่าฮ่าฮ่าอย่าให้ฉันต้องใช้กำลังนะ
เอ้ยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เราตายแน่เลยล่ะ
เฮ้ยพวกนายหยุดก่อนฮะใครกันนะ
นั่นคือใครอะ
ฮ่าฮ่าฮ่านายไม่รู้จักฉันหรือไงฉันคือซูเปอร์เกียนยังไงล่ะฮ่าฮ่าถ้าพวกนายอยากได้เจ้าหมูนั่นแล้วก็ต้องผ่านฉันไปได้ก่อนเข้าใจไหมถ้านายชนะแล้วก็ฉันจะให้โปเกมอนในตำนานส่วนถ้านายแพ้นายจะต้องออกไปจากที่นี่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็งั้นเรามาดวลกันเลยดีกว่าฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกเฮ้ยงั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเถอะอย่า ช่วยด้วยฮ่าฮ่าฮ่าตลกจังเลยนะเนี่ยหน่อยแน่บังอาจคำฉันอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวแกต้องโดนดีแน่เจ้าซอมบี้คุงฮ่าฮ่าแกเตรียมรับอันนี้ไปเลยโปเกมอนในตำนานไปเลยฉันเลือกนาย เออนั่นน่ะเหรอโปเกมอนในตำนานน่ะเฮ้อทำไมมันดูทุเรศอย่างนั้นล่ะเฮ้ยฉันไม่ปลื้มเลยนะหน้าของมันยิ้มขนาดนั้นน่ะฉันไม่ชอบมันเลยนะเนี่ยจัดการมันเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้เลยครับหัวหน้าเอาละแกตายแน่เฮ้ยนี่แน่ โอ้โหไม่เป็นอะไรเลยเหรอเนี่ยเออโดนต่อยเข้าเต็มๆขนาดนั้นยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยต้องใช้ข้าไม้ตายแล้วนี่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 เฮ้ย อ่ะไม่เป็นอะไรเลยเหรอนี่แกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยเฮ้ย เออเออนี่เนี่ยเหรอโปเกมอนในตำนานเนี่ยจะทำยังไงดีล่ะเฮ้ย เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงต่อไปเกี่ยวกับโปเกมอนในตำนานเขาจะทำยังไงสามารถพลิกล็อกกลับมาได้ไหมโปรดติดตามกันตอนต่อไปได้เลยครับ ถ้าน้องๆหนูๆอยากดูคลิปต่อไปแล้วก็สามารถกดได้ตรงคลิปวิดีโอทางซ้ายมือเลยนะครับกดเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับเกี่ยวกับโปเกมอนโกนะครับผมก็ติดตามรอคลิปต่อไปได้เลยนะครับผมโอเคยังไงก็จะเร่งมือให้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันอยู่สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายอีเจอกันใหม่นะ